เนี่ยข้างหลังอะไรเนี่ยโอ้โห ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงรูปปั้นนะคะในภาพยนตร์เอ้ยในซีรีส์ Winter Love Song นะคะเป็นฉากที่พระเอกนางเอกเขาบอกรักกันตรงนี้นี่นี่นี่เป็นยังไงคะมาถึงที่เกาหลีแล้วได้ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยถ่ายรูปชอบไหม
ชอบค่ะสวยมาก
สวยเนอะเป็นไงบ้างคะ
สวยมากค่ะก็วิวดีเลย
วิวดีเลยเนอะคือเหมาะแล้วนะที่เขาบอกว่าคู่รักแล้วก็แบบเพื่อนๆหรือว่าคนที่เป็นครอบครัวควรจะมาถ่ายรูปด้วยกันเนอะอ่าเย้ ตอนนี้นะคะกำลังอยู่หลังจากมาทำกิมจิเสร็จแล้วขึ้นมาใส่ชุดชุดอะไรนะ ฮันบกนะคะก็ถ่ายรูปกันเป็นหนุ่มสาวเกาหลีกันเลยค่ะเย้ มาถึงอาหารเย็นของเราแล้วนะคะหิวกันมากเลยเพราะว่าวันนี้เหนื่อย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 หิวไหม
ถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน
หิวไหม
หิวครับ หิวฟุด
อ่ะกลับมา
อืม
และแล้วกิจกรรมของเราวันนี้ก็จะจบกันด้วยการทานข้าวมื้อเย็นวันนี้แล้วเดี๋ยวก็จะแยกย้ายกันไปพักผ่อนนะคะแล้วพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันไปไหนไปไหนไปไหน
เอเวอร์แลนด์
สวนสนุกเอเวอร์แล
เอเวอร์แลนด์
นด์
แล้วเราก็จะไปเยี่ยมโรงงาน Doctor Jart ด้วยนะคะ
แล้วเราก็จะไปเยี่ยมโรงงาน Doctor Jart ด้วยค่ะ